ในปี สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ มนุษยชาติถูกลุกลานโดยหุ่นยนต์จากฟากฟ้าพร้อมกันทั่วโลก คนรวยหนีออกนอกอวกาศ ส่วนคนจนคนรากหญ้าต้องหนีไปสร้างเมืองใต้ดิน และพยายามยืนหยัดสู้ในทุกทางที่พวกเขาทำได้ ARC Raiders เป็นเกมแนว Extraction Shooter ที่เพิ่งวางจำหน่ายได้ไม่นานครับ ซึ่งตัวเกมจะให้คุณสวมบทบาทเป็น Raider นักล่าสมบัติ ที่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงตายไปหาของจำเป็นบนพื้นโลก แล้วก็นำกลับมาขายในเมืองใต้ดินครับ ที่น่าสนใจคือเนื้อเรื่องครับ มันมีแกนหลักที่น่าสนใจ แล้วก็ปริศนาอีกมากมายที่รอวันเปิดเผย ในคลิปนี้แอดมายจะมาเจาะลึกประวัติศาสตร์เรื่องราวจักรวาลเกม ARC Raiders และทฤษฎีต่างๆของกองทัพจักรกลจากนอกโลก มันมาจากไหนเป็นอะไรหรือว่าใครส่งมา วันนี้แอดมายจะนำมาเล่าให้ฟังครับ เอ็น เอฟ Streaming สถานที่แห่งความสุข รวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังครบวงจรความบันเทิงแบบไร้ขีดจำกัด เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท ประหยัดไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงก็ไหลลื่นไม่มีสะดุด สนุกได้ทุกที่ จบครบในที่เดียวครับ ลองเลย เอ็น เอฟ Streaming ในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง โลกอยู่ในวิกฤตสิ่งแวดล้อมขั้นรุนแรงครับ ท้องฟ้าปกคลุมจากมลพิษ อากาศบริสุทธิ์เหลือน้อยเต็มที พื้นดินก็แตกระแหง การเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศอย่างรุนแรงทำให้เกิดหายนะทั่วทั้งโลกเลย ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะมนุษย์นี่แหละครับ จากการบริหารทรัพยากรที่ไร้คุณภาพ และความเห็นแก่ตัวของพวกเรา อารยธรรมมนุษย์กำลังจะสูญสิ้น ในช่วง Exodus Age หรือว่ายุคอพยพ เกิดขึ้นประมาณปี สองพันห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับ มนุษย์พยายามอพยพออกจากโลก เพราะว่าโลกอ่ะมันแทบจะอยู่ไม่ได้แล้ว แต่ก็มีหลักฐานบอกว่าไอคนที่ได้อพยพนะครับ คือคนที่มีฐานะร่ำรวยเท่านั้น ส่วนคนจนคนรากหญ้าคนชนชั้นกลางเนี่ย ก็ยังต้องอยู่บนโลกครับ ในเกมอาจจะมีข้อความกราฟฟิตี้ประโยคภาษาอิตาเลียนพ่นตามกำแพงว่า แปลเป็นไทยนะครับ เฉพาะคนร่ำรวยเท่านั้นที่ออกจากโลกใบนี้ได้ จากข้อความเราก็พอเดาได้แหละครับว่ามันต้องมีความห่างของชนชั้นอย่างแน่นอน หลังจากนั้นพอถึงช่วงประมาณปี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึงปี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ อยู่ๆก็มีกองทัพจักรกลปริศนาจำนวนมากมายมหาศาลเลย ลงมาโจมตี มันไม่ได้บุกแค่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ แต่มันพยายามตีพร้อมๆกันทั้งโลก เหตุการณ์นี้เรียกว่า First Wave มนุษย์อย่างเราๆอ่ะตั้งชื่อให้พวกมันว่า ARK ทำให้การปกครองของมนุษยชาติที่แต่เดิมอ่ะมันก็แย่อยู่แล้วครับ ทีนี้ยิ่งพังไปกันใหญ่เลย กองทัพจักรกลอ่ะได้ทำลายเมืองต่างๆ และทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกไม่สามารถอยู่อาศัยได้ ในช่วงแรกของ First Wave มนุษย์ยังพยายามต่อต้านเจ้า ARC ครับ โดยมีหลักฐานว่าพวกเขาได้สร้าง Raider Camp หรือว่าค่ายผู้ต่อต้านขึ้นมา เพื่อเป็นฐานกำลังรบในการต่อสู้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะ ARC อ่ะมันแข็งแกร่งมากเกินไป มนุษย์ก็เลยค่อยๆสูญเสียความหวังที่จะได้รับชัยชนะ หลังจาก Raider ได้ต่อสู้กับ ARC อยู่หลายครั้ง ในที่สุดมนุษย์ผู้กล้าก็ถูกไล่ออกจากพื้นที่ผิวโลกทั้งหมดครับทำให้มนุษยชาติเหมือนกับว่าถูกบังคับให้ไปอยู่ในใต้ดินเพื่อเอาชีวิตรอด ขึ้นมาพวกมึงก็ตายอ่ะ แล้วก็ปล่อยให้พื้นผิวโลกเป็นสถานที่รกร้างเต็มไปด้วยอันตรายครับ Raider Camp เคยเป็นฐานกำลังของมนุษย์ก็ถูกทิ้งร้าง มนุษย์ต้องหนีเข้าไปอยู่ในถ้ำในรูหรือแม้แต่โพรงใต้ดินในเมืองเก่า เท่าที่สังเกตนะครับ Second Wave อ่ะมันเปลี่ยนวิธีการลุกลานจากกวาดล้างทั้งหมด มาเป็นบริหารจัดการพื้นที่และทรัพยากรแบบมีระบบครับ ส่วนฝ่ายมนุษย์ก็ไม่ได้เพิ่มกำลังพลในการต่อสู้ เหมือนมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยยอมรับแล้วว่าเราไม่สามารถสู้ ARC ได้ มนุษย์ก็ตระหนักว่าในเมื่อเราไล่พวกมันไปไม่ได้ มนุษย์จึงพัฒนาระบบ Raider หรือว่าชุมชนใต้ดินขึ้นมาครับ แล้วก็จะมีคนบางกลุ่มที่เสี่ยงชีวิตขึ้นไปบนผิวดิน เพื่อเก็บทรัพยากร ค้นหาข้อมูล แล้วก็ต่อสู้กับ ARC ในเวลาเดียวกันครับ ซึ่งเราที่เป็นผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็น Raider ครับ พวก ARC ก็มีท่าทีเปลี่ยนไปเหมือนกันครับ จากการลุกลานไปเป็นปฏิบัติการ แล้วพวกมันก็มีลำดับชั้นในการทำงานด้วย โดยมี Scout Heavy Elite Unit และ Queen เป็นผู้บัญชาการสูงสุดในพื้นที่ และก็มีหน้าที่ในการควบคุมแต่ละโซน แล้วในแต่ละโซนที่พวกมันอยู่นะครับ ก็จะมีป้อมปราการต่างๆ บนแผนที่ เราที่เป็น Raider จะเห็นป้อมเหล่านี้ได้เลยในพื้นที่ ที่มันทำแบบนี้นะครับ ก็เพื่อดำเนินการเก็บทรัพยากร โดย ARC จะใช้หน่วยที่เรียกกันว่า Harvester ในการขุด สกัด และส่งออกทรัพยากรจากโลกขึ้นไปยังอวกาศครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในช่วง Second Wave อะแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมที่ ARC น่าจะมีความชาญฉลาดมากขึ้น หรือมันได้รับคำสั่งบางอย่างมาครับ มันไม่ได้ปฏิบัติการแบบเดิมๆ ซ้ำๆ มีการเรียนรู้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เพื่อต่อต้าน Raider ARC มีการลบร่องรอยของอารยธรรมมนุษย์เก่า เช่นโบราณสถาน ห้องสมุด หรือแม้แต่พิพิธภัณฑ์ ดูเหมือนกับว่ามันจงใจทำลายบันทึกสำคัญของโลกให้หมดสิ้นนะครับ พร้อมกับส่งหน่วย scout ออกไปในพื้นที่ เพื่อค้นหาผู้บุกรุก และก็ทรัพยากรที่ยังเหลืออยู่ทำให้มนุษย์ไม่สามารถทำงานได้อย่างปลอดภัย ส่วนมนุษย์ที่หนีไปอยู่ใต้ดินน่ะต้องต่อสู้กับปัญหาทรัพยากรจำกัด บ้านพักอาศัยก็ไม่เพียงพอ น้ำอาหารก็ขาดแคลน ไปจนถึงทรัพยากรไฟฟ้าก็ไม่ได้มีทั่วถึงครับทำให้นอกจากมนุษย์ต้องต่อสู้กับ ARC ยังต้องต่อสู้กับมนุษย์ด้วยกันเองด้วยครับ เพื่อแข่งแย่งทรัพยากร แต่ทว่าอาชีพ Raider ต่อให้มีความเสี่ยงสูงขนาดไหนนะครับ เงินมันก็ดีมากๆทำให้คนน่ะอยากมาทำงานนี้กัน ARC แต่ละประเภท Wasp มีลักษณะคล้ายโดรนลาดตระเวน มีความอันตรายต่ำ บินรอบเป้าหมายและยิงกระสุนอย่างต่อเนื่อง Tick มีลักษณะคล้ายแมงมุม โจมตีด้วยการเกาะตัวผู้เล่นและใช้ขาจิ้ม Bastion เห็ดหุ้มเกราะยักษ์ติดปืนกล เป็นป้อมปืนเคลื่อนที่ครับ ระยะการมองเห็นค่อนข้างไกล และโจมตีได้รุนแรง Lobot หุ่นยนต์บอลเหล็ก โจมตีด้วยการกลิ้งชนเป้าหมาย Bison หุ่นยนต์สี่ขา โจมตีระยะใกล้ สามารถกระโดดโจมตีระยะไกลได้ด้วย และปล่อยคลื่นพลังงานรอบตัว Rocketeer โดรนยิงจรวดพลังสูง สามารถสแกนศัตรูได้ไกล แล้วมันก็บินได้รวดเร็วด้วยครับ Fireball หุ่นบอลไฟสังหารกลิ้งเข้าหาศัตรูและพ่นไฟใส่ Snitch โดรนบินตรวจการ มันจะไม่โจมตีแต่ทำเครื่องหมายตำแหน่งแล้วก็เรียกหน่วยเสริม Hornet โดรนบินขนาดกลาง ยิงกระสุนไฟฟ้าทำให้ช้าและ stun The Queen บอสโลกขนาดมหึมา มีหน้าที่ในการปกป้อง Harvester ในอีเวนต์พิเศษ มันมี เอช พี สูง มีจรวดติดตาม ระเบิดไฟ เลเซอร์ทำลายล้าง แถมยังปล่อยคลื่น อี เอ็ม พี ได้อีกด้วย ต้องใช้ Raider หลายคนถึงเอามันลง ทฤษฎีต่างๆที่น่าสนใจ คำถามแรกเลยครับ ARK มาจากไหน บางทฤษฎีก็บอกว่าระบบป้องกันโลกจากมนุษย์ มนุษย์อะสร้าง ARK แล้วก็หลุดการควบคุม มี lore หลายจุดบนตัวหุ่นยนต์เหล่า ARK นะครับ พบทั้งตัวอักษร หมายเลข สัญลักษณ์ทางทหารแบบมนุษย์ รวมถึงหลักฐานชิ้นส่วนเทคโนโลยีที่ตรงกับสิ่งที่มนุษย์เคยสร้างในยุคก่อน First Wave บางส่วนของ ARK มีลักษณะเหมือนระบบป้องกันอัจฉริยะ หรือว่า เอ ไอ ครับ ในการป้องกันสิ่งแวดล้อมที่ออกแบบมาเพื่อชำระล้างมลพิษ โดยการกำจัดมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์อาจจะถูกมองว่าเป็นภัยต่อระบบการฟื้นฟูโลกครับ ทฤษฎีภัยจากอวกาศ ARK มาจากสิ่งมีชีวิตต่างดาวหรือพลังงานนอกระบบโลก มีบางข้อมูลระบุว่า ARK ตกมาจากท้องฟ้าในช่วง First Wave หลังวิกฤต Exodus Age แล้วก็มีเทคโนโลยีบางอย่างที่เหนือกว่ามนุษย์เคยมีครับ เช่นการสร้าง Queen หรือว่าเครือข่ายสื่อสารลับ การส่งทรัพยากรออกนอกโลก ไอการส่งทรัพยากรน่ะอาจจะตีความว่าเป็นภารกิจสำรวจ เก็บข้อมูล กอบโกย เพื่อชนเผ่าหรือว่าสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก ทฤษฎีมนุษย์ที่อพยพไปอวกาศแล้วกลับมา ARK เท่ากับเครื่องมือของอาณานิคม Exodus Age ครับ ทฤษฎีนี้ตั้งว่า ARK คือระบบหุ่นยนต์หรือว่าเครือข่าย เอ ไอ อย่างแน่นอนแหละ เพื่อเตรียมโลกให้เหมาะกับคนรวย เวลาที่คนรวยกลับมาจากอวกาศครับ แล้วที่ส่งมาก็เพื่อเก็บกู้ทรัพยากรที่ยังมี หรือว่าล้างสิ่งที่ยังเหลืออยู่ แล้วด้วยความละโมบโลภมากนะครับ คนชนชั้นกลาง คนจน ก็เลยถูกกำจัดทิ้ง เพื่อที่ทรัพยากรจะได้กลายเป็นของคนรวยทั้งหมดครับ หรือไม่ก็เวลาพวกกลุ่มคนรวยกลับมาจะได้ไม่มีใครกล้าลุกขึ้นต่อต้านครับ คำถามคือทำไมเหล่า ARK ถึงไม่ยำมนุษย์ทั้งหมดให้เละตั้งแต่ First Wave เพราะว่าพละกำลังอะไรต่างๆเทคโนโลยีก็เหนือกว่าครับ ทำไมถึงปล่อยให้ Raider อยู่ต่อ จริงๆจะขุดดินไปถล่มก็ได้นะ คำตอบอาจจะเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของ ARK ก็ได้ครับ เพื่อให้ยังมีมนุษย์บางส่วนที่ยังเหลือรอดอยู่ เพื่อในอนาคตอาจจะได้ใช้ประโยชน์ในสักทางหนึ่งครับ หรือมันอาจจะมองว่าการที่จะขุดหลุมลงไปฆ่ามนุษย์เนี่ย มันอาจจะไม่คุ้มกับทรัพยากรหรือเปล่า นึกถึงแอปสตรีมมิ่งนึกถึงเรา เอ็น เอฟ Streaming